ทำอะไรเพื่อนลูกลัวของเล่นหนูเป็นลูกกลัวของเล่นอ่ะไม่แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไมเติ้นไปต่อยปากเพื่อนทนำะ<ข>ไมเพื่อเป็กด้วยนะขอขอโทษโทแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไ <มา S 1> หลนะเขาบอกเลยตรงไหนนี่หน,นูเป้าแล้วเพื่อน เพื่อนจะให้ต้นพาไปหาหมอไหมลูกถ้างนั้นก็โทรไม่ต้องยิงนะต้องต้องเอาเวตาลีมาหยดตับไม่ต้องเอาเวตาลีหนากต้องเอาาป้าปะแปะหน่้าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้นานๆวพาะแผลหายต้องต้องต้องไม่ไปล้างไหนเลยแล้วจะให้ครูทำยังไง ครูทำยังไงให้ครูทำยังไงลูกบ่มให้ครูทำยังไงโทรบอกตำรวจไหมเอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูกทำไมล่ะกับเพื่อนก็ต่อยหนูปากแตกอะ่ะกลวัวกลวัวกลัวตำรวจกลัวกลัวกลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไมหนูจะตีมือ ะเชื่อได้ไหมล่ะเชื่อได้ครับแน่ใจนะแน่ใจอ้าวหนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูกไม่เอาอีกแล้ีวกูถามกูถามบุ๋มบุ๋มเอาผิดเพื่อนไหมไม่เอาเอางั้นขอโทษการกอดกันด้วยเพื่อกอดกันด้วยกอดกันด้วยกอดกันด้วยเพื่อนเพื่อนกัน